สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็มีสาระดีๆที่สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกคือเก่าเนาะ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นต้นชบาเมเปิ้ลเนาะ ซึ่งสาวบัวก็ปลูกได้ประมาณเดือนเศษๆเนาะพี่น้อง ก็ต้นเขาก็ใหญ่เติบเนาะ แต่ว่าตอนแรกสาวบัวก็อนุบาลเขาไว้ในถุงน้อยเนาะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ก็คือสาวบัวก็สิได้ทำการย้ายเนาะพี่น้อง ย้ายบ้านหรือว่าเปลี่ยนถุงเนาะ เปลี่ยนสถานที่ให้เขาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อสิช่วยเขาในการเจริญเติบโตเนาะ เพราะว่าถุงประมาณส่ำนี้หรือว่า อ่า ถ้าดินประมาณส่ำนี้เนาะ เขาก็บ่สามารถที่สิเจริญเติบโตไปได้หลายกว่านี้อีกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสิมาย้ายถุงหรือว่าเปลี่ยนถุงให้เขาเนาะพี่น้อง เพื่อให้เขาได้ อ่า ขยายได้มีพื้นที่ขยายได้หลายขึ้นเนาะ ต้นกำลังงามเลยพี่น้อง ชบาเมเปิ้ลเนาะ กำลังงาม กำลังงามพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิพามาเบิ่งขั้นตอนของการเปลี่ยนเนาะ กับวิธีง่ายๆแบบพื้นบ้านทั่วไปเลยเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นดินที่เตรียมไว้แล้วเนาะ อันนี้ดินสำหรับปลูกเนาะ นี่เนาะ อันนี้คือสภาพดินที่ อ่า มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ร่วนซุยเนาะ เหมาะสำหรับการปลูกพืชผักทั่วๆไปได้เลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะ สำหรับ อ่า ธงที่เฮาสิมาเปลี่ยนให้ในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็เป็นไซส์ขนาด แปดคูณสิบห้า นิ้วเนาะ ธงเดิมก็สิมีขนาดอยู่ประมาณห้านิ้วเนาะพี่น้อง ง่ายๆเนาะพี่น้อง นี่ ดึงออกจากธงเก่าเนาะ แต่ว่าตอนดึงเราก็ต้องมีความระมัดระวังจักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้เขากระทบหลายเนาะ เพราะว่าถ้ามีผลกระทบกับระบบรากของเขาเนาะ สิเฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตได้บ่ค่อยดีปานใดเนาะ หรือว่าถ้าผู้ใดที่แบบปลูกอยู่เนาะ ถ้ามีพื้นที่หลายๆเนาะ อ่า ลงดินเลยได้แฮ่งดีเนาะพี่น้อง เพราะว่า อ่า พืชชนิดนี้เนาะ เขาต้นสิใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ต้นคัน คันแม่นต้นสมบูรณ์คักๆนี่สูงท่วมหัวพู้นแหละ แต่ว่าของสาวบัวเนาะ ด้วยความที่พื้นที่มันก็ทั้งเบิดก็เป็นปูนเนาะพี่น้อง นี่แหละสภาพก็อย่างที่พี่น้องเห็นเนาะ มันก็เลยบ่สามารถที่สิลงดินได้แบบนั้นเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องเป็นถุงหรือว่าเป็นกระถางหรือว่า อ่า พยายามหาถุงหรือว่ากระถางใหญ่ๆเนาะ มาใส่ให้เขาเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเนาะ สำหรับต้นอันนี้เนาะพี่น้อง เป็นพืชผักสมุนไพรเนาะ เป็นทั้งผักเป็นทั้งสมุนไพรเนาะ ใบก็กินได้ดอกก็กินได้พี่น้อง ช่วยบำรุงเลือดเนาะ ช่วยบำรุงเลือด บำรุงหัวใจเนาะ ตามที่สาวบัว อ่า ฮู้มาเนาะ สรรพคุณของเขาก็มีเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิคุ้นเคยหรือว่าอาจสิรู้จักเนาะพี่น้องสำหรับชบาเมเปิ้ลเนาะ จริงๆเขาเป็นพืชเมืองหนาวแหละพี่น้องแต่ว่าโดยความที่ว่าสาวบัวก็เป็นเป็นคนที่มักทดลองเนาะก็เลยอยากมาทดลองลองมาปลูกในเมืองร้อนก็ปรากฏว่าผลที่ได้รับเนาะก็อย่างที่พี่น้องเห็นเนาะต้นงามแล้วก็สมบูรณ์เนาะอันนี้ปลูกได้คันนับจากมื้อปลูกสิประมาณเดือนเศษๆนี่แหละพี่น้องแต่ว่าต้นของเขาก็ใหญ่คักเนาะจริงๆถ้าถ้าลงดินนี่ใหญ่ได้กว่านี้อีกพี่น้องแต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เขาพื้นที่เขาจำกัดเนาะอยู่ในถุงน้อยๆเขาก็เลยเจริญเติบโตได้บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศดินอันพวกปุ๋ยพวกอิหยังหั้นแหละพี่น้องเนาะดินที่เราใส่ในการปลูกเนาะแล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่ในอ่าการเติมต่างๆเนาะพี่น้อง ถ้าทุกอย่างมันดีเนาะปลูกจั่งใดก็งามพี่น้อง เนาะ หัวใจหลักในการปลูกพืชผักก็คือดินเนาะพี่น้องอย่างที่สาวบัวเคยเว้าเป็นประจำเนาะถ้าดินดีนี่ปลูกจั่งใดก็งามพี่น้อง เนาะถ้าดินบ่ดีนี่ ต่อให้ปลูกในสถานที่ที่แบบ อากาศดีหรือว่าจั่งใดก็ก็คือจั่งว่าแหละเนาะพี่น้องสภาพก็สิบ่ค่อยดีปานใดเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวบัวมาแบ่งปันในมื้อนี้เนาะพี่น้องผิดพลาดประการใดสาวบัวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะหรือว่าผู้ใดมีประสบการณ์ดีๆเนาะหรือว่าอยากมาแชร์ร่วมกันก็ยินดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่สาวบัวเคยเว้าเป็นประจำเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวบัว เฮ็ดคลิปออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะที่สาวบัว นำใช้ประจำในฟาร์มแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมีความรู้เพิ่มเติมอยากอ่าแนะนำก็ยินดีเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ละบ่อนแต่ละที่เนาะเพิ่นก็ย่อมมีวิธีการแตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบัวก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเราจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ มาพบมาพ้อกันใหม่ผิดพลาดประการใดสาวบัวกราบขอโทษขออภัยแล้วก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องก่อน สบายดี